ขอเดชะฝ่าบาทใช้ไอ้ช่อไปมันจะได้เรื่องหรือพะยะค่ะ
มาเลยครับไอ้หงาย
อุบาทองถ้าเก่งนะทำไมไม่ไปเองล่ะให้คนอื่นก็ไปทำไม ดีแต่ปากจริง
แล้วป่านนี้มันยังไม่กลับมาเลยตายแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้องค์หญิง
เป็นที่สงสัยของเรายิ่งนักตอนที่สารฉบับแรกส่งมาถึงพระองค์ท่านมังสุมาพอพระองค์ท่านมังสุมาเห็นพระฉายาลักษณ์ขององค์หญิงทิลาวันหลงไหลได้ปลื้มกอดจูบรูปใหญ่เลยแต่พอสารฉบับที่สองส่งมา
ปากดี
โกรธองค์หญิงทิลาวันและพระบุมินทาในเป็นไฟเราก็ไม่รู้ว่าเราพาตัวเขามาแล้วเนี่ยเขาจะได้รับอันตรายหรือเปล่า แล้วเราปลอมตัวเป็นผู้หญิงแล้ว <coughs> ไม่รู้จะทำยังไงจะลองใจพระองค์ท่านดี เดี๋ยวลอง แกล้งเป็นทิลาวันแม่มเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลครับมอบกับน้องน้ำเพชรนะครับ
สวัสดีจ้ะ กระดิกนิ้วใส่กูอีกแล้ว นั่ง
ถวายบังคมสมคาฟาบาท หม่อมฉันทิลาวันมาขึ้นเฝ้ามังสุมาแล้ว
ที่ราวัน
ที่ราวันมาเข้าเฝ้าแล้วอย่างนั้นเหรอ
จะมาค้าฟาบาท
เอาละครับ
เกาหลี
ร้องชมด้วย
สดับโส
ใจเย็นนะน้อง
ตพจนา สดับโสตพจนา มังสุมายังแค้นใจ ว่าดูหรือดูที่ราวัน
ใจเย็นก่อนนะ
ว่าดูหรือดูที่ราวัน เคยดูถูกกันกลับมาอยู่ไกลๆเลยชักดาบออกมาถือชักดาบออกมาถือ
เอาละครับ
ใจเย็นก่อนมังสุมา
แล้วชักดาบออกมาถือ ในมือมุ่งหมาย
ทำท่าจะไม่
เขาเคยดูถูกถากทางและสิ้นหวังแทบวางไว้ ไม่ได้เห็นแม้แต่ชายพระสิ้น มันมินเอาเขาไว้ แต่รักเคยรักเคยหลงเคยประสงค์แก้มใส
ใจเย็นก่อนนะน้อง
มองเห็นคนเคยรักเอามีดใส่ฝัก เอาเขาไว้
ไม่ถ่ายแล้วเก็บดาบแล้ว
ใจเย็นก่อนนะมังสุมา
ไอ้หงายใจชื้นมาหน่อยครับ
ที่ราเอ๋ยแม่ที่ราที่ราเอ๋ยที่รา มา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  มาไกลๆ
เรียกไข่วะนะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
องค์หญิง
ไม่มีอาวุธในมือแล้วใจชื้นหน่อยครับ
ไม่มีดาบแล้วนะ
รีบร้อนไปหน่อยเปล่าครับ
มารยาทงามไม่ต้องรีบร้อนจ้ะ อยากเห็นหน้าคนดี ฟังพี่เอาเข้าไว้ เอาเงยหน้าขึ้นเลยน้องเอาเงยหน้าขึ้นเลยน้องแม่คู่ครองสามวัย
หยอกเขาเบาๆสิเขาเป็นผู้หญิงนะมังสุมา
เอาตูดออกแล้ว
ตัดแรงจริง เคยเห็นแต่ในรูปภาพ เพียงแค่เห็นรูปภาพเนี่ย ก็ยังสวยถูกใจเลยมาสุมาเลยแล้ววันนี้มาตัวเป็นๆขอดูให้เต็มสองตาเลยเถอะว่าตัวจริงกับในรูปภาพเนี่ย แบบไหนมันสวยกว่ากัน
อยากเห็นหรือเปล่าพี่องค์หญิง
อยากเห็นเหมือนกันจ้ะ ดูสิจะสวยสักแค่ไหน
ดูหน่อยสิ ที่เรา โอ้โห ที่ราเอ๋ยที่ราวัน
ให้เราพี่ดาวัน
โย
ที่ราเอ๋ยที่ราวันสวยจริงนั่นสวยบรรลัย
เฮ้ยสวยอะไรบอกสวยที่ผายไววอดยังดีกว่าอีก
แต่ความแค้นพระยังมี
เอาไงเนี่ย
มินเรานี้เอาเข้าไว้ อย่าอยู่ไปเลยคนใจร้าย คนใจดำอย่าอยู่เลย
หวังจะพุ่งไปพระแสงครับ
อะไรถอดหัวได้ด้วย
ลิเกมักง่ายแต่เด็กเลย ไม่เด็กแล้วล่ะโตแล้วน่าจะรู้อะไรมั่งแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็แทนที่จะเดินมาฟันเดินมาแทงเราจะได้มีเวลากระตุกวิกมั่ง สอนรามเทพพุ่งเอาไปไง
แต่มังชงายนี่มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
พระองค์อะไรทำอะไรพระเจ้าข้าทำไมต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยเหรอ ฮะได้ยินชื่อที่ราวันไม่ได้เลยทำไมต้องฆ่ากันด้วยพระเจ้าข้าของฉันลองใจพระองค์เล่นๆแค่เนี้ย
ลองใจ
ลองใจพระเจ้าค่ะ
จะได้ตายฟรีสิ
อ้าว
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ไปเปลี่ยนชุดเลยจับตัวที่ดาวันมาได้หรือเปล่า
แล้ว ได้พระเจ้าค่ะ
คำสั่งนะบาสุมา ไปนำตัวที่ดาวันมาเข้าเฝ้าเราเดี๋ยวนี้เราต้องการพบกับนาง
รับด้วยเกล้า
แบงค์รับวันด้วย
รอแป๊บ ทิลาวัน
ก่อนมังสุมา
ทิลาวัน
เข้าไปนะ
อย่าเพิ่งเจอที่ลาวันเลย เจออีช่วยกัน นี่ช่วยเมื่อกี้โอ้โหแจ่มเลยเมื่อกี้นี่กูแกล้งปอเป็นองค์หญิงที่ลาวันไปขึ้นเฝ้ามังสุมา
โอ้โห
นี่พอมังสุมานะเห็นกูนะโอ้โหเข้ามากอดเข้ามาจูบกูเว้ย นี่เข้าไปในห้องไปหยิบผ้ามาให้กูทำวิกหลุดหมดเลย
ผ้าอะไรวะ
ผ้าอะไรไม่รู้เกตยาวเป็นวาเลยล่ะ
แล้วอย่างกูนี่เข้าไป ปลอมเป็นที่ลาวันได้ไหม
หุ่นกำลังเหมาะตีนเลย
อะไรนะ
<laughs> กำลังพอกินเลย
เข้าไปได้ใช่ไหม
เออ
กูแต่งเหมือนพวกลูกครึ่งไหม
ฮะ
เหมือนพวกลูกครึ่งพวกฝรั่งไหม
เหมือน
ฝรั่ง ต้องถอดเสื้อโชว์พระองค์ท่าน
ฮะถอดเสื้อโชว์เอาดิ
เป็นลูกรักของฝรั่ง
เอาดิ
เอามา
ถอดเลยถอดเลย มึงต้องเซ็นเซอร์ขนมึงด้วยนะ
พอเหมือนไหม
ยิ่งโตยิ่งเลอะเทอะ
ไม่คิดเลยว่าจะสกปรกขนาดนี้
โอ้โหนี่ครับ
ไอ้มังฉลาย ไอ้มังฉลาย ไอ้มังฉลายมาหรือยัง
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
พี่น้องบัวขาวปอประมุข
ช้าจริงๆเลย
เอาแล้วค่อยๆเข้ามา
ไอ้มาตั้งนาน ช้าจริงๆเลย แค่ให้ไปตามแค่นี้ป่านนี้ยังไม่มาอีก
ยังไม่จะพูดจะจาเลย องค์มังสุวรรณกดสะหนึ่งดอกแล้วเจ้าคือ
รูปร่างซกมก
โอ้พุงเหมือนเนื้อเค็มเลย กูไม่กินแล้วเนื้อเค็ม
ถวายบังคมไหมคะ
โอ้โหน้ำมันติดเลยครับ
ไหน ใครเหยียบขี้ขึ้นมา
พระแสงพระแสง
ไปจุ่มอะไรมาเนี่ย ถวายบังคมไหมคะ
กางเกงไหน
หม่อมฉัน ที่ลาวันมาขึ้นเฝ้าแล้วไหมคะ
ศิลาวัน ที่ราวันที่ โดนรถสิบล้อทับตายเมื่อเย็นใช่ไหม
ไม่ใช่เพคะ
แล้วที่ราวันไหนอะ
หม่อมฉัน ที่ราวันลาพระภูมินทราไงเพคะ
ที่ราวัน หลานพระภูมินทราเนี่ยเหรอ
ว้าวเจ้าเนี่ย
มันไม่ไปเนี่ย
รูปร่าง
มันรอสัญญาณอยู่เนี่ย
มึงเล่นอะไรมึงเนี่ย
รูปร่าง
ไหนพามึงอะ
พันแสงไง
มึงมาส่งอะไรเนี่ย ส่งหินปูนทรายเงี้ยรูปร่างเงี้ย
ไม่ใช่ก็ลองใจพระองค์ท่านดูไง
มึงแต่งตัวอะไรเนี่ยฮะ
ที่ราวันปิดไว้ดีๆจะออก
ไอ้ช่วย
ที่ราวันไงไปคะ
ไปเปลี่ยนชุดเลยเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
เออ
ไปให้พ้น
เดี๋ยวไอ้ชอมาปุ๊บ
เล่นตลกด้วย
ให้ชอบปลอมเป็นทีราวันบ้าง
อยากตายไปหรือไง
เดี๋ยวให้ชอใส่บิกินี่
ให้ชอใส่บิกินี่เลยหลอกมันก็ไปบอกว่านี่พระ
เออ
นะ
มันมึง
มันมึง
ดูไปว่าเขาเปลี่ยนตัว
ไอ้
นี่มึง อะไรเนี่ยมึงแต่งตัวอะไร ไม่เปลี่ยนชุด
ก็มึงไม่ปรึกษาพวกกูมั่งเลยนะมึงเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวเนี่ย
อะไรเนี่ย
ส่งไปให้ในกลุ่ม
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เด็กบาร์โฮส
มึงเห็นเคยเห็นไปเที่ยวมาไง ต้องทำเหมือนมากนะเนี่ย
ดูในหนังไง เออ
อะไรแต่งตัวเนี่ยไปเปลี่ยนชุดได้แล้วกลับมาเมืองเราแล้ว
มึงไม่ต้องอะไรมาก
ไม่คิดบอกว่าเปลี่ยนชุด
บอกทำไมแล้วก็กลับมามึงจะแต่งทำไมไม่ได้ปลอมตัว
พงท่านจะแจกพระ
จริงเหรอ
อืม
ได้อะไรมายัง
กูเผอิญกูทำวิ่งหลุดก่อนก็ไม่ได้
หมดแล้ว
เฮ้ยกูมีสิทธิ์ได้ไหมเนี่ย
มึงไม่ต้องแล้วมึงต้องแต่งตัวผู้หญิงไปอ่ะถ้างั้นมึง
โอ้โห
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเข้าเถอะ
เข้าเลยนะ
กูกลับก่อน
แล้วรีบไปเปลี่ยนชุดออกมาข้างนอกนะ
เออ
นี่นะ
มังช่อ
องค์หญิง
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
กระหม่อมฉันกลับมาแล้วพะยะค่ะ
หญิงเป็นห่วงแทบแย่ปลอดภัยดีใช่ไหมจ๊ะมังช่อ
ปลอดภัยดีพะยะค่ะ
ไม่น่ารอดกลับมา
เดี๋ยวไปสนใจเสียงหมาเห่า
กลับมาแล้วเหรอมังช่อ
พะยะค่ะฝ่าบาท
เรารอเจ้าอยู่นานแล้ว เห็นผู้คนในม่านมาเลเขาลือกันเป็นเสียงเดียว ว่าเจ้าสามารถจับตัวพ่อปู่มินทราและธิราวัน มาสู่ม่านมาเลได้แล้ว ตอนนี้สองคนนั้นอยู่ไหนกันนะมังช่อ
ทั้งสองพระองค์อยู่ณอุทยานหลวงพะยะค่ะ
อุทยานหลวง
พะยะค่ะ ผมคิดถึงจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องมา
อุบากร
เลย
พะยะค่ะฝ่าบาท
เร่งจับดาบ ลงไปที่อุทยานหลวง ไปตัดหัวไอ้ปูมินทราและธิราวัน
ฝ่าบาท
มาให้เรามาสมาเดียวนี้
รับได้เก้าพะยะค่ะ บากง
มึงกล้ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีของมังสุมา
อุบากง
องค์มินทรา วันนี้มึงไม่รอดแน่
ทำไงดีเนี่ย
มังช่อ
พี่ค่ะ
ดูอาการของเจ้านั้นร้อนรนกระวนกระวาย เกรงว่าเรามังสุมา จะลืมคำมั่นสัญญาที่ให้กับเจ้าไว้น่ะเหรอ
หาไม่ได้พี่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกมังช่อ เจ้าไม่ต้องกลัว เราไม่ลืมหรอกว่าเราเคยพูดอะไรไปบ้าง สิ่งใดที่เราพูดไปแล้วเราจำได้หมดทุกคำพูด ในเมื่อตอนนี้เจ้าจับตัวพ่อปู่มินทราและธิราวัน มาสู่ม่านมาเลได้แล้ว สิ่งใดเล่าที่เจ้าอยากจะขอ ขอเรามาได้ ไม่ต้องไปขอไกลหรอก นี่ขอใกล้ๆแถวนี้เนี่ยแถวนี้นะขอมาเลย
มังสุมา
ขอเดชะฝ่าบาท
ขอมาเถอะหน้าไม่ต้องกลัว
ในเมื่อพระองค์โปรดโอกาสให้กระหม่อมฉันขอ
เดี๋ยวเรายกให้
ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมฉันสุระมังโช ก็จะขอ ชีวิตพ่อปู่มินทาและองค์หญิงที่ดาวันพี่ค่ะ องค์หญิงฟังกระหม่อมฉันก่อน
เป้าหมายที่พระองค์มังสุมาได้คิดไว้
ไอ้มังโช กระหม่อมมีเหตุผล
แต่
ทรงได้โปรด
ไม่นึกถึงพระองค์
กระหม่อมมีเหตุผลนะพี่ค่ะ
จะเสียใจไปบ้าง
อุบากง
หัวดูเรือด้วยมังช่อ เฮ้ยมึงมาขอ ชีวิต
ฟังกระหม่อมฉันก่อนกระหม่อมอธิบายได้
มันชอบของอีศัตรู
ฝ่าบาท
งูพิษ หรือว่ามึงคิด
อุบากง
ลังใคร ไอสิ่งที่กู อยากให้ เฮ้ยมึงก็ไม่ อยากขอ หรือไฟหลงเล่ มันลวงล่อหรือมึงไปกองรักไว้
ฟังกระหม่อมฉันก่อน
มาขอชีวิต ที่ราวัน
พระองค์
มึงเป็น ผัวมัน หรือไง
ทรงได้โปรดกระหม่อมอธิบายได้ ฟังกระหม่อมฉันก่อนนะพี่ค่ะอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ฟ้าหญิง
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
กระหม่อมอธิบายได้ ฟังกระหม่อมก่อน
จูเร
อุบากง
เรตยา โท น้ำตาต้องหยด
องค์หญิงฟังกระหม่อมฉันก่อน
เพราะ มังช่อ มาทรยศ ความรักมาหมด ความหมาย
ฟ้าหญิง
ฉันอยากจะหนี ไปให้พ้นหนี จากพวกคน ใจผี
ขอเดชะฟังกระหม่อมฉันก่
รัก กลับมาลอง พ่อกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
องค์หญิง
คนชื่อมังชอไม่ขอ เชียด
องค์หญิง
ชาตินี้ขอเกลียดจนตาย
กระหม่อมอธิบายได้พี่เนรยาฟังกระหม่อมฉันก่อน
สร้างความน้อยใจกับเรนทยาครับ
ได้โปรดฟังกระหม่อมฉันก่อนพี่นาง มาชอบ ขอเดชะ ทรงได้โปรด อภัยโทษสักนิด ท่านควรใช้ดุลพินิจ ว่ากล่าวนี้ผิดตรงไหน กระหม่อมสุระ มังช่อ ที่เอ่ยปากขอ ที่ลา พร้อมด้วย พ่อปู่มินทา เพราะเคยสัญญา กันไว้ ไอ้เรื่องความผิด ขอปิดประตู ไม่คิดแม้แต่ชู ทางใจ
ไอ้มังช่อ
องค์หญิง
กูมังสุมามีพี่สาวเพียงคนเดียว
ทรงได้โปรด
ตลอดเวลาที่ผ่านมากูไม่เคยเลย ที่จะทำให้พระบิดาในตยา ต้องเจ็บช้ำน้ำใจ แต่นี่มึงเป็นใคร มึงเหยียบย่ำ ความรู้สึกพี่สาวกู มึงอย่าอยู่เลยไอ้มังช่อ
ฝ่าบาท
มึงตายเถอะ
ด้วยความโกรธ
ทรงได้โปรดไตร่ตรองก่อน
หวังจะเอาชีวิตของเจ้ามังช่อ แต่แล้วพระองค์มังสุมาก็ต้องหยุดยั้ง เหมือนว่าคิดอะไรได้บางอย่างครับท่านผู้ชม
พระองค์
ถ้ากูมังสุมา ไม่เกรงว่าคนทั้งแผ่นดิน จะหาว่ากูทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง ป่านนี้หัวมึงหลุดจากป่าไปนานแล้วไอ้มังช่อ
ขอพระทัยมากพี่
มึงก็รู้นี่ ว่ากูมังสุมา เกลียดไอ้ปูมินทราและธิดาวัน แต่มึงกลับทูลขอชีวิตมาทั้งสองคนเอาไว้ มึงนิยมชมชอบมัน เพราะอะไรมังชอบ เพราะอะไร
อ๋อ มันคงจะแบบนี้นะสิ มึงคงไปพบที่ราวัน และที่ราวัน มันคงจะสวยถูกใจมึงนะสิ
ขอเดชะทรงได้โปรด อาทยาโทษเป็นผลเกล้า ฟังเหตุผลก็บอกฉันมังช่อบ้าง
เหตุผลอะไรวะ
จริงอยู่กระหม่อมไม่เถียง องค์หญิงที่ลาวันมีสิทธิ์ชมที่งดงาม ไม่ว่าชายใดเห็นก็ต้องรัก แต่กระหม่อมไม่ใช่ เพราะกระหม่อมฉัน สี่ห้องหัวใจ มีเพียงองค์หญิงนิตยาเพียงผู้เดียวเท่านั้น กระหม่อมไม่สามารถรักใครได้อีกต่อไปแล้ว แต่ที่กระหม่อมสุรมังช่อ ได้ขอชีวิตพ่อปู่มินทา และฟ้าหญิงที่ลาวันเอาไว้ เพราะเป็นสัจจวาจาของลูกผู้ชายที่กระหม่อมฉันให้กับพ่อปู่เอาไว้พี่ค่ะ ขอเดชะ กระหม่อมบอกพ่อปู่เอาไว้ว่า ถ้าทั้งสองพระองค์เหยียบย่างเข้าสู่ม่านมันตะเนเพดาใด เกิดเลือดตกยางออก เท่ากับแมลงวันกินอิ่ม กระหม่อมมังช่อ จะขอเอาหัวเป็นประกัน ถ้าพระองค์ท่านจะฆ่าพ่อปู่และที่ลาวัน ทรงได้โปรด ตัดหัวมังช่อแทนเถิดพี่ค่ะ
มังชอบ เหตุผลของมึงนะ
ทรงได้โปรด
นั่นก็คือ
ไต่ตองให้ดีก่อน
เจ้าได้สัญญากับพ่อปู่มินทราและธิดาวันเอาไว้